สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาว ที่1กันนะคะ ค่ะเมื่อคืนก็ออกผลหวยลาวนะคะเพื่อนๆ แอดก็เพิ่งจะเห็นตารางของ เลขหวยลาวที่ออกนะคะ เขาได้จัดตารางออกวันนี้วันเมื่อคืนเป็นวันชดเชยนะคะ และวันนี้ก็จะมีหวยลาวออกอีกนะคะ เป็นวันปกติของเขานะคะก็คือ จันทร์กับพฤหัสนะคะ เขาจะออกชดเชยนะคะ ก็คือเมื่อคืนนี้นะคะวันที่20เป็นวันออกชดเชยแทนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสูตรที่เราคำนวณกันเอาไว้นะคะ ที่เราคำนวณกันเอาไว้นะคะ ก็ผลที่ออกนะคะก็ออกที่849นะคะข้างบน ข้างล่าง68นะคะ ก็ขออภัยเพื่อนๆนะคะในสูตรของเราชุดที่1นี้ ติด4นะคะแต่ไม่มีที่49นะคะเพื่อนๆและติด6แต่เราไม่มีที่68นะคะ ก็ขออภัยกับเพื่อนๆในชุดนี้นะคะ แอดก็ได้ตัดสูตรให้กับเพื่อนๆในสาย6นะคะ แต่ว่า ไม่มีที่68นะคะเพื่อนๆขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในวัน พฤหัสที่21นะคะอันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นวันพุธนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นของวันพุธนะคะ เราจะเขียนใหม่กันนะคะ เพราะว่าแอดก็เพิ่งจะเห็นตารางหวยของเขานะคะ ตารางจัด ผลออกของหวยลาวนะคะ ก็เลยไม่ ได้รู้นะคะว่าเขาจะออกกันเป็นวันนี้ด้วยนะคะ ออกเป็นเมื่อคืนด้วยนะคะ แอดก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูของวันพฤหัสกันนะคะก็คือวันนี้นะคะ ก็ ชุดนี้สูตรที่1ของเราก็ผิดนะคะ แล้วเราจะมาเดินต่อในสูตรหวยลาวที่1กันในงวดของวันพฤหัสที่21กันนะคะ แอดก็ตามไม่ทันเลยนะคะกับ การออกเลขของเขานะคะแอดก็ไม่ทัน เหมือนกันนะคะ ข่าวสารนะคะ ของการออกเลขนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีการอัปเดตข่าวสารอะไรมาเราก็จะมาเพิ่มเติมกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันต่อเลยนะคะ โดยใช้เลข ล่างเป็นการคำนวณก่อนนะคะ1ชุด เราจะคำนวณชุดเลขล่างกันก่อนนะคะ6บวก8นะคะ เท่ากับ14นะคะ6เท่ากับ14นะคะเราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ4นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับสูตรกันนิดนึงนะคะเพื่อ ให้มันดูแม่นยำขึ้นนิดนึงนะคะ เราจะลดแต้มหน้าก็คือ3นะคะ เราจะเพิ่มแต้มหลังก็คือ5นะคะก็จะกลายเป็น3 4 5นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าสูตร อันนี้เราจะผิดมา2งวดแล้วนะคะ หวยลาวนี่เราผิดมา2งวดแล้วเราก็จะมา ปรับสูตรนิดนึงนะคะเพื่อในการนั่นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนลูกในการสลับนะคะ ต่อไปเราจะใช้เลขบนนะคะ2ตัวบน ในการคำนวณสูตรนะคะ4บวก9เท่ากับ13นะคะ เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ3นะคะนับเพิ่มแต้มนะคะเป็น4เป็น5และ เป็น6นะคะ เราก็จะได้เลขประมาณนี้นะคะ3 4 5 6นะคะเราจะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ เราจะเริ่มคู่ชุดที่3กันก่อนนะคะ3 3 3 4 3 5และ3 6นะคะ คู่ชุดที่4นะคะ4 3 4 4 4 5และ4 6นะคะ คู่ชุดที่5นะคะ5 3 5 4 5 5และ5 6นะคะ นี่ก็จะเป็นเลขคำนวณสูตรหวยลาวนะคะของวัน พฤหัสที่21นะคะ พฤษภา63นะคะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะคะในคืนนี้อีกวันหนึ่งนะคะ คืนนี้ก็จะมี ผลออกเลขลาวด้วยนะคะเพื่อนๆแอดก็เพิ่งจะไปดูตารางมานะคะ ก็จะมีผลหวยลาวด้วยนะคะคืนนี้ เดี๋ยวจะมาตัดเลขกันนะคะ เราจะเน้นเลขกันนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาฟันธงเลขกันนะคะ เราจะติดประมาณนี้นะคะ เลขที่เราจะตัดกันก็จะมีในชุด2ชุด3ชุด4นะคะ เราจะมาเอาในชุดที่ติด3กับ4นะคะเพื่อนๆ มันจะเหลือแค่2ชุด2เราจะเล่นในสาย เราจะเล่นกันที่สาย4นะคะ แล้วเราจะกันตัวนี้นะคะ3 4นะคะ เราจะกันตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ นี่จะเป็นชุดที่แอดฟันธงให้เพื่อนๆนะคะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6ชุดนะคะเพื่อนๆ6ชุดนี้ที่แอดเน้นให้เพื่อนๆไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ ซื้อในตัวที่แอดเน้นก็ได้นะคะ เรามาวัดดวงกันนะคะกับเลขที่แอดฟันธงนะคะ ค่ะแล้ว เรามาลุ้นกันในคืนนี้นะคะพฤหัสที่21นะคะ เวลา2 ทุ่มนะคะ เกือบ2 ทุ่มนะคะเวลาใกล้เกือบ2 ทุ่มนะคะคืนนี้ กับหวยลาวสูตรที่1นะคะ ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในการคำนวณสูตรนะคะแอดก็จะเสาะหาเลข มาให้กับเพื่อนๆในการคำนวณสูตรนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบสูตรหวยลาวที่1ของแอดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามสูตรหวยลาวที่2กันนะคะกับสูตรของหวยลาวที่2ว่าเดินกันหรือเปล่านะคะเดินกันยังไงนะคะ วันนี้สูตรหวยลาวที่1เราก็เดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันที่ช่องหวยลาวที่2กันนะคะ ขอขอบคุณค่ะ